สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ นี่อียาน มึงนี่แก่เลอะเลือนเหรอ ทนายรัชพลเขาไม่ได้ว่า อย่างที่มึงพูดว่าเตรียมตัวเข้าคุก เขาแค่เปรียบเทียบให้ฟังว่าศาลนะเขาตัดสินเนี่ย ไม่รู้ว่าศาลตัดสินแบบไหน เขาให้แค่เตรียมตัวไว้ เข้าใจหรือเปล่า มึงนี่แปลงศาลหน่อยควาย แปลงศาลให้มันเป็นคนหน่อย ไม่ใช่แปลงศาลเหมือนหน้าตามึง นะแหมเอามาเล่นงับข่าวทันทีเลยนะอีเวน แก่แล้วแก่เลยนี่แหละถึงได้ดอกไม้จันทน์นะมึงอะ โอ้โห ขนาดทนายรัชพลพูดอีกอย่าง อีนั่งนี่ไปอีกอย่างนึงนะคะ FC ดูเอาเองแล้วกันนะคะ ทนายรัชพลเขาก็มั่นใจ ว่าสิทธิส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาว่ายก แต่เขาบอกว่าไปที่ศาลก็ต้องรอฟังศาลตัดสินอีกครั้งหนึ่งเขาก็แค่ออกมา ตัวเองเนี่ยเขาแค่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นสิทธิส่วนตัวของทนายรัชพลอีเวน นะอีนี่รีบงับข่าวเลยนะอีดอกกระทือ โอ้โหไม่ได้นะคะ FC อียานนี่ไม่ได้เลยนะกูขอก่อนเลยโอ้ยงับฟึบงับฟึบเลยนะมึงเนี่ย เหมือนปลอบจริงๆเลยอีปลอบ นะ นั่นแหละมึงน่าจะชื่อปลอบมากกว่าปอบ นี่ขนาด ทนายรัชพลออกมาพูดแค่แนะนำนะเนี่ย เขาไม่มีใครรู้ทั้งนั้นแหละพวกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงจะเป็นยังไงแต่ลุงเขาก็เตรียมตัวพร้อมอยู่แล้ว นะแต่ทนายรัชพลเขาไม่รู้หรอกนะว่าลุงพลจะได้กลับหรือไม่ได้กลับ แต่ส่วนตัวเขาบอกว่าเขายกฟ้องอันนั้นคือความคิดของเขา อีไฟ อย่าแปลงศาลโอ้โหนี่ก็เพราะมึงนี่แหละชอบแปลงศาลโอ้โหดูแม่งทุกช่องว่างจัด นะหูตานี่ส่องไปส่องมาเลยเรื่องเกี่ยวกับลุงพลเนี่ยส่องอยู่นั่นแหละไม่เคยดูตัวเองดูหนังหน้าตัวเองก่อน โอ้โห พวกมึงนี่เหลือเกินจริงๆเลย แหม งับข่าวทันทีเลย งงใจไหมคะ FC สันดานมันเป็นอย่างนี้นะคะมันถึงโดนแบบนี้แหละถึงโดนเขาเล่นแล้วเล่นอีกเนี่ย แหมจริงๆเลยมันเหลือเชื่อนะ FC นะ คนพูดอีกอย่างหนึ่งมันแปลงศาลอีกอย่างหนึ่งทนายรัชพลพูดอีกอย่างมันก็แปลงอีกอย่างหนึ่งนี่คือดูสันดานมันนะคะ FC ดูเอาเองแล้วกันน่ะ โอ้โหมึงนี่ อุ๊ยทนายรัชพลพูดอีกอย่างหนึ่งนะพูดวันแรกพูดว่ายกฟ้องตอนนี้มาบอกว่าให้เตรียมตัวเข้าคุกอีกควายเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย ทนายเขาบอกว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาไม่รู้ว่าศาลเขาจะให้กลับหรือว่าศาลจะยกฟ้องเขา บอกในสองกรณีถ้ายกฟ้องเนี่ยก็คือกลับบ้านได้เลยแต่ถ้าไม่ยกฟ้องอีควายพูดให้มันจบนะถ้าไม่ยกฟ้องเนี่ย นะอาจจะนอนอยู่ที่นั่นแต่ให้เตรียมตัวมาคือเขาไม่รู้ว่ามันเกิดยังไงขึ้นคนเราก็สามารถออกมาวิเคราะห์ได้แต่มึงน่ะมันวิแคะอีไฟ ออกมาก็ แหกกระเชิงใหญ่เลยนะ โอ้โหกลัวจะไม่รู้แหมพอทนายรัชพลขึ้นปุ๊บอีนี่เสือกปั๊บเลย นะอีฟันเหยิน งึดหลายมันจริงนะคะ FC นะฟันก็ห่างยังจะพูดจากวนตีนอีกสมควรแล้วล่ะนะที่มึงเนี่ยจะต้องเข้าไป ในโรงอ่ะอย่างที่พี่ใหม่เขาทำให้ดูอ่ะสมควรคนอย่างมึงอ่ะ โอ้โห ไม่ว่าไงลุงพลใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมมันบอกเว้ยโอ้โหรู้ได้ไงว่าเขาใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเขาอยากให้ถึงวันพิพากษาจะตาย อีไฟ กูถามหน่อยสิไม่ยกฟ้องอ่ะกูให้กระทืบหน้าเลย โอ้โหมึงดูเอาเองแล้วกัน หลักฐานเหี้ยอะไรก็ไม่มีสักอย่างนึงอย่างนี้เขาเรียกว่าจับแพะแล้ว ถ้าไม่ยกฟ้องเนี่ยแพะเต็มๆจะบอกให้ ด่าหมดนี่แหละ ถ้าศาลน่ะบอกไม่ถ้าศาลไม่ยกฟ้องแสดงว่าศาลเนี่ยจับแพะเข้าคุกแล้ว กูจะบอกให้อียานอีจังไร โอ้โหมึงนี่แก่แล้วแก่เลยแก่แบบ คือแก่เอาง่ายๆแก่นะคะ FC อีหานี่งึดหลายนะคะ FC อีนี่มันแสบจริงๆเลยอะงับปึ๊บเลยโอ้โห เห็นเขาพูดออกมาไม่ได้ใครก็แล้วแต่ที่พูดใส่พูดแบบคล้ายๆแบบให้ลุงพลเนี่ยรู้สึกเจ็บเนี่ยอีนี่กระโดดงืบเข้ามาเลยนะคะ FC มันแสบมากอะอีนางยานเนี่ยอียานอวกาศอียานหน้าผีเนี่ยจริงไหมคะ FC เกินไปนะมึงอะ เบาๆบ้างก็ได้ไฟ
คนอย่างมึงอ่ะชอบแปลงสารนะอียาน สิ่งดีๆอ่ะคิดให้มันเป็นบ้าง นะ ที่ทนายเขาออกมาพูดเนี่ย เขาพูดโดยรวม เขาไม่ได้หมายความว่าลุงพลเนี่ย ไม่ได้ออกมา มันอยู่ที่คำสั่งของศาล ได้ยินไหมหูมึงอ่ะ คนอย่างมึงมันมีแค่นี้จริงๆนะ แก่แล้วแก่ไม่มีสมอง สมควรที่ป้าออกมานั่งด่า คนอย่างมึงอ่ะ อียานเอ้ย สมควรที่พี่ใหม่ชาละวันเอาออกมาเล่น นั่นแหละ สิ่งที่มึงสมควรจะได้ก็ดอกไม้จันทร์น่ะดีแล้ว ปากดีนัก พอคนอื่นเขาออกมาติเตียนออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคดี ไม่พอใจเขา หาว่าขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วจะออกมาพูดทำไม แล้วมึงเนี่ยออกมาพูดทำไม มึงนะตัวสำคัญ เส้นผมนะมึงยังออกมาพูดเลย มึงจะไปโทษใครเขาว่าอีหยาดกูก็งงว่ะ สุดยอดนะ ความเลวของมึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะหยานเอ้ย นะมึงแก่จะตายแล้วเนี่ย อะไรที่มันหาเกาะแดกได้มันมีตั้งเยอะแยะทำไมมึงไม่ไปเกาะแดกวะ กูถามหน่อยสิ ป้ากับลุงเนี่ย เขาเตรียมตัวพร้อมอยู่แล้ว ไม่ว่าคำสั่งศาลจะออกมาเป็นแบบไหน ไม่จำเป็นต้องมาเยาะเย้ย ถากถาง แล้วไม่จำเป็นต้องมาแปลงศาลสิ่งที่ทนายรัชพลพูด นะอียาน ทนายรัชพลเขามั่นใจว่ายกฟ้อง เพราะมันไม่ได้มีเหตุจูงใจอะไรเลยแล้วมันก็ไม่มีข้อมูลมันไม่มีคนเห็นมันไม่มี กล้องวงจรปิดมันไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แต่เขาพูดถึงการเตรียมพร้อม ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ศาลจะตัดสินยังไง ทนายรัชพลเขาก็ไม่ได้อยู่ เขาก็ไม่ได้เป็นศาล เขาก็เลยออกมาให้ข้อคิด อีควาย ไม่ใช่ว่าทนายรัชพลมาบอกว่า ลุงพลเตรียมตัวติดคุก แปลงศาลอีนี่ แหมสันดานจริงนะมึงอะ กูก็งงกับมึงจริงนะอียาน เรื่องดีๆไม่เอาหรอกเอาแต่เรื่องชั่วๆเนี่ย โอ้โห สะใจ นะสะใจพอทนายรัชพลออกมาพูดแบบนี้สะใจอีนางยาน นี่เลวจริงๆนะคะ FC ไม่อยากจะพูดกับอีนี่จริงๆ